คุมปืนอยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ย น่าจะอยู่แหละบ้านออกไปขึ้นเขา
M4 only กูบอกเลยจังหวะนี้
เบลไม่อยู่อ่ะ
เบอร์ริวไม่ใส่แท่งด้วยผมอ่ะ
กูก็ไม่มีแทงว่ะ
ปากปืนก็ไม่มีไม่เป็นไรผมเล่นได้พี่ แต่ขอพวกระยะใกล้ๆอ่ะ ระยะกลางไม่น่าไหว
เดี๋ยวติดรถเลยรวมมาวงหน้า
ลองก็ได้พี่เดี๋ยวรอดูก่อน
รวมปิดแชมป์ได้อยู่ ถ้าอย่างนั้น
แต่ว่าถ้ากักอย่างนี้มันก็ยังไม่รู้นะพี่
ก็ได้นะเพราะเรากลางหมดป่ะชาร์เปอร์มีชาร์เปอร์รู้ไว้แต่รอบๆไม่น่ามาทิมป่ะ
ชาร์เปอร์อ่ะรู้ชาร์เปอร์อ่ะรู้ เรารู้ที่เดียวเองครับว่าเรากักได้พี่
ได้
เอาอีกสักหน่อยเฮ้ยพี่เล่นไปเลย
อีกสักวงป่ะ
ปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่าทิ้งเลยทิ้งเลยมันคือของ
ได้
หรอ
วงพี่
งั้นเราบนเขาได้ป่ะ
ว่าเราดีกว่า
บนเขาได้ป่ะ2-2
บนเขาก็ได้พี่
พี่ว่า2-2ดีกว่าบ้านสองเขาสอง
ตรงนี้มีนะ
กดไก่เองอ่ะไม่สมควรเล่นบนเขาแต่ถ้า
อ่ะถ้าเราเล่นกดไก่ไปเลยพี่เล่นด้านล่างไปเลย
ทำไมอ่ะมันเสี่ยงไปเหรอแมน
ใช่มันกดไป
มันเสี่ยงมันเสี่ยง
มันเสี่ยงพี่
งั้นตามนั้นพี่เล่นกับแมน
ถ้ากดไก่นะถ้าสมมติว่า
เข้าใจ
กดไก่อ่ะถ้ากดพีโอยังไงก็ต้องขึ้น
โอเคเข้าใจละ
กดไก่แล้วขึ้นไปปิดตอนไหนก็ได้
โอเคมีรถอยู่บ้านเก่าแมนละโหแลกจัด
ครับเข้าบ้านไหนวะ
แหลกเกินไอ้หนุ่ม
ซัปเปอร์มาบ้านแอลเฮ้ยบ้านแอลบอกกัน
เอาบัมพร้อมกันพอดีวะใช่ปะ
ใช่ครับ
แมนแฟดกลไอ้แฟดสไนป์ป่ะน้อง
เออรถตัวหนึ่งซิกแซกกับ
เอาเลยพี่
MG
มีคนนอนอยู่ตรงของตัวนึง
มีรถมาแมน
ตรงรถอ่ะ
ครับ
รถเข้าป่า
โอเค
โคตรเจ็บเลย
ดีนะเราออกมาก่อนไอ้นัน
ไปนะครับ
ดีนะเราออกมาก่อนไอ้สัตว์ แปลว่า MG ก็คงเหมือนแบบว่าวงสามทิมเลยอ่ะกูคิดว่า
ผมว่าเขาเห็นเราออกไปเขาก็เลยทิ่มแน่เลย
เฮ้ย ไอ้บอล
ลูกเขียวใครเยอะวะ
200
ขอหน่อยพี่น้อยมากมันลูกเขียวเยอะวะ
160
พี่ขอหน่อยโคตรพี่มี30/8อ่ะ
สองกระบอก ไป อย่างไรแค่นั้นแหละมันมีน้อยจัดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเก็บไปให้อีกเพิ่ม
มันนึกว่าเดียวก็หมดแล้ว
อยู่ที่กูเยอะแต่เดี๋ยวค่อยเอา
โอเค เดี๋ยวเก็บให้น้องน้องเล่นสองปืนพี่
เดี๋ยวเอาให้ เมื่อกี้ MG ตายบ้างเปล่าวะ
ทีไม่รู้ว่าพี่
ผมไม่ได้เก็บปิดแล้ว
MG เจ็บอุ้ย เย็ดแม่บ้านบอยโดนจากบ้านบอย
ทำไมบ้านนี้มันเงียบวะ โอเคไม่เงียบแล้ว
โทษโทษโทษ
เฮ้ยมันเสี่ยงเกินไปว่ะบ้านนึงพี่
โทษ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 
ไม่เป็นไรพี่
เมื่อกี้พี่ส่องบ้านบอยพี่ไม่เห็นไหม
ไม่ใช่พี่
ไอสัตว์
น็อกได้ ได้ชิว เฮ้ย
รถมาเหรอขึ้นเขาเหรอ
แล้วอยู่ตรงป่า มาร์คสี่
มาแล้ว
แม่พี่ขอยาน้ำมาดิครับมีปะ
แต่ดับแล้วพี่
ป่าไม้นะป่าหลัง
ป่าหลังตรงไหนอ๋อตรง mark สี่เออ
ป่าหลังม้าสิ
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวรอรับบ้านบอยเดี๋ยวเรารอรับบ้านบอยแมน MG น่าจะยังอยู่
เล่นได้ เราไม่ได้วงอาจจะจบบ้านเรา อยู่กลางวงที่แล้วถูกปะ โอเคน่าจะดีขับมาว่ะ
บ้านไหนลองออก
เดี๋ยวพี่เล่นชั้นหนึ่งให้ครับ
ไม่เอาดีกว่าเล่นนี่ดีกว่าเบอร์ใส่เบอร์ริวไว้ดีกว่าเผื่อโดนแทง ไม่เอาดีกว่า
3K ใช่ป่ะที่เปิดหัวกูอะ
ไม่แน่ใจ
ใช่
อ่า
อ่ะ
3K พี่
ใช่ ใช่ที่อะไรนะใช่นะดิสเปกเหรอ
อยู่บ้านนา
บ้านมาร์กยังไม่ออกโอ้ยเจ็บเล็บไอ้เหี้ยเล็บผมหักแล้วว่ะ
ทางใต้บ้านพี่โยนถังน้ำมันไว้นะแต่พี่ยังไม่ได้ยิง
ไปเดี๋ยวนั้นขึ้นไปนั้นยิงให้ก็ได้พี่
บ้านนาลองออกอะ
บ้านน้าน่าจะแปะมาร์กนั้นปะ บ้านพี่บอกก็น่าจะตรงนั้น
ผมตัดรถ MG ไป2 คันแล้วอ่ะ
บนป่าแมน
อะไรนะครับพี่เบิ่ม
พี่ตัดรถ MG ไป2 คันแล้ว
โอเคทาน
มันเขาเหลือประมาณเขาเหลือน่าจะเหลือรถอยู่ปะวะ
น่าจะเหลือรถเขาน่าเหลือ
น่าเหลือ
เฮ้ยเขาตีป่าแล้ว
รถอยู่
เขาจะตีป่า บ้านไอ 3K อ่ะ
ที่ป่าถูกปะ
เออตีป่าละ
ไม่เก็บตังค์ละ
เฮ้ยฟังผมนะเฮ้ยแต่ถ้าวงบ้านเราไม่อยู่ในวงอ่ะแต่น่าจะอยู่แหละเห็ดอ่ะไม่มีคน
น่าอยู่พี่
เห็ดไม่มีคนที่ผมส่องไว้อ่ะ
อาจจะวนไปเล่นเห็ดแล้วเล่นฝั่งนี้ได้เลยพี่เบิ่มถ้าวงมันไปฝั่งนู้นเยอะ
อาจจะได้แต่พี่ไม่เห็นใครอยู่เห็ดอ่ะถ้ามีก็คือมันจอดรถแอบอ่ะ
โอเค มันน่าจะน้อยพี่
แมน MG รุ่นรถแมน
ผมว่าเราจะเห็ดได้นะเว้ย
เออ
เราจะเห็ดได้นะพี่แมนพี่
ยิงหนักมากด้านหลัง
บอก
เขายิงจากโซนจิ๊กซอว์
ถ้าวงมันเฮียจริง
บ้านพี่บอยออกอีกสอง
แล้วก่อนรถมาแล้วก่อนรถมาเอาแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วพี่ก่อน
ขับลงหลุมขับลงหลุม
เอฟดีขับรถ
MG ขับออก MG ขับออก MG ขับออก
RAG กับอินฟินอยู่อย่างนี้มั้ง
อาจจะไปจอดแถวนี้แล้วก็เล่น
น็อกน็อกน็อกตองเคน็อก
สวยสวย
อยู่ตรงขอบ mark สี่
นี่
ไม่ได้
ชุบได้นะ
ในบ้านน่าอยู่นะพี่บอก
ในบ้านมีค้ำโอเคไหมเข้าใจแล้ว
เห็นแล้วเห็นในบ้านแล้ว
เขาชุบได้
เขาเล่าไหน
เขาน็อกตรง mark สี่พี่เป๊ะๆเลย
แก
mark สี่
ไกลไกล
อยู่บนบ้านชั้นหนึ่งชั้นสองเลย
เขาเหลือสองเหลือสี่ครับ
เขาเหลือสี่เออเขาออกมาแค่สอง
ใช่เหลือ
แม่รอตัด
รอตัวหลังได้ไหมรอตัวหลังได้ไหม
ตัวหลังรอตัดตัวหลัง
กำลังจะออก
เดี๋ยววงรอวงรอ
โอเครอตัด mark หนึ่งรอตัด
ไว้สมมติ
mark หนึ่ง MG อีก2คนที่เหลือ
มาละ
ระวังตองเคครับแมน
เออ
แล้วกูเสือกเป็นทนาย
ไม่เป็นไร จำตอนเดทเทรดได้
เขาสโมกแมน
เฮ้ยเขาสมองทำไมวะ
เขาจะออกรูนั้น เขาออกได้แค่รูนั้นเขาออกได้แค่รูนั้น
ปีกันห้องนี้แล้ว
อ๋อจะออกแล้วจะออกแล้วเฮ้ยเขาสมองสองลูก
เข้าใจเข้าใจ
เออ
ไอ้โดนนั่นน่ะ
โดนนั้นอะ น็อกน็อกน็อกลีออนตกรถลีออนตกรถ
ไว้ไปเด็กดู
ตามไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
ตามไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยยังเหลือจิตซิ่งปะ
ไม่ออกคู่ดิ
ตัวนึง
โอเค
เอาไม่ได้ออกคู่เหรอ
เอาออกหัว
ไม่รู้อ่ะมองไม่เห็น
ไม่เห็นนะผมเห็นอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
โดนล้าแล้ว
นั่นไม่แปลเขาแจมได้ป่าวะไอ้เหี้ย
กูโดนล้าแล้ว
โอ้เนี่ยไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่กดไก่
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ขึ้นเขา ขึ้นเขาอีก MG หัวแตกกันนะ
ต้องมุดบวกกับใครวะ
ขาข้างหลังอ่ะ ขาข้างหลังบอกอยู่บ้านเลย
ลำพูนบวกกับ
ลำพูนโดนข้างบนตี3ตีเลยข้างบนลำพูนอ๋อ8บิตเหรอ 3K คือ8บิตป่ะวะ
ไม่น่าไม่แน่ใจวะใช้คำว่าไม่แน่ใจอะ
จีเหลือสามอ่ะ
จังพุ่งก็สัดกัน
ตรงนี้วิ่งชิวเลยมาร์ค2 MG เหลือ3ใช่ไหมแมน
ใช่ใช่
พี่โฟกนั่นขอกระสุนเขียวหน่อยมีปะ
เนลติก้าไปฆ่า ลำพูนเหลือ 2ได้มีนันบ้านพี่
น้ำได้หน่อยน้ำไม่ก่อน
เอาเผื่อพี่ด้วยเอาเผื่อพี่ด้วยนันพี่เหลือ27 แล้ว
นี่เอาไปเยอะๆเลย
ไอ้นั่นเมาละพี่เก็บไปเลย
อ่ะ
เพราะมันออกตีวะ
บันไดเหมือนห้องน้ำลึกมีอีก
เก็บละกูรอ
ลำพูนหมดว่ะเฮ้ยไอซิกาดูอ่ะคือคนลาดกูแมนมันขึ้นไป mark 2ไม่มีแล้ว
เออแสดงว่ามาสองมันขึ้นไปตี
มันขึ้นไปปิด mark 3แล้ว
เอา
เขาแล้ว
ใช่มันหมุนไปตีแล้ว
เว้ย น่ายิงเลยวะ
มันคือตี้สปาร์เกอร์
เออ
เออ
เห็นแม่โกโก้ของเนี่ย
นันพี่ขอกระสุนหน่อย
เมจิกเล่นตรงนี้นะ mark 4อ่ะ
ได้ไป
โอเครู้เรื่องพี่
โอเคนะไปตีแล้วปะ
พี่ไปตีไปตีจี
ไปตีแล้วเดี๋ยวรอเก็บ feed AG ไม่ครบ
MG ก็ไม่ครบปะ
MG 3
กูว่าเขาข้างบนได้สองตีป่ะคือ8 บิตตีหนึ่ง
สองตี้สองตี้
ไม่น่าอยู่อย่างนี้วะพี่ไม่น่าอยู่อย่างนี้
ใช่แล้วก็บ้าน
พี่ระวังหลุมตรงนี้นะหลุมมังสองอ่ะ
น่าอย่างนี้วะ
เนี่ย MG น็อก
จีนล็อก
โดน
เขาโดน 3K จากหลุมเว้ย
AG ตาย MG
AG หมดแล้ว
โอเค
อ๋อยังไม่หมดซ้ำเหลือ 2คน
แค่ไหนผมก็จบละ
ป่า mark 4 ยังเหลือ1 1กับ1 AG น่าคนเดียว สุดท้ายเขาน่าจะซุนกันวะเฮ้ยเราปิดแชมป์ได้เว้ยค่อยๆเลย
อ่าค่อยๆเล่นพี่
กราฟเขียวพี่โคลตี้กัน
หาคนดูไอ้เหี้ยไม่เจอ ไอ้จีหมดปะหรือว่าซ้ำ
ไม่เป็นไรถ้าเรา
AG หมดแล้ว
นี้เราไม่เอาเขียวก็ได้ชิ
ไม่มั่นใจนะว่าพอหมุดเหลือกี่คนนะเขาบวกอ่ะน่าจะเหลือตีเต็มตี้แล้วกันตีเต็มตี้แล้วกันพอหมุดอ่ะพอหมุดบ้านนี้นะบ้านที่มาร์คเนี่ย
มาเหลือแค่ตองเคคนเดียว
ไอ้ที่หลังมันจะตีเราหรือเปล่าเถอะไอ้ที่หลัง
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเข้ายาก
มาเล่นได้
พี่เล่นได้ปะพี่เล่นได้ปะสองคน
มันเข้ายาก ให้มันเล่นไปก่อนให้มันเล่นไปก่อน
มันเล่นยากอยู่
กูว่าเราได้เปรียบกว่า
ก่อนนั้นเมื่อกี้
หนักชิบหายเลยกดเหี้ยนะ
ขับลงบ้านเหรอแมน
เออมันเหมือนมันจะตีบ้าน
มันสมองหนักมากแมนมันปิดเรา
มาแล้วตีบ้านเอ้ยตีเปล่าวะ
ดีปะ
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
มันขับรถไปทางซ้ายนะ
น่าจะตีน่าจะตีน่าจะตี
มันบูสโมกบูสโมกแปะบูสโมกแปะ
อ๋อมันอาจจะชนบ้านนี้แล้วก็ได้มาร์ค4อ่ะ
ไม่พี่โฟกยังไม่ชน
เอาเหรอ
พี่ปื้มอยู่บนบ้านอ่ะช่วยโฟกัสไอเอ็มจีหน่อยนะ
ไอ้หลุมน็อก
MG เหรอโอ
MG เหลือตัวเดียว
โฟกัส
เคโอเค
ต้องเหลือตองเคคนเดียวเหลือตองเคคนเดียว
หลานแหละพี่อยู่บ้าน
ได้พี่โฟกัส MG ให้
ถ้าชุบเอสไม่ติดนะ
งั้นปล่อยต่อเคได้เลย
mark 3คือ 3K ไว้ mark 4คือ 3K ไว้
ก็อย่าที่บ้านเราก็ได้หรือแม้แปะหินอ่ะนั้นมันจะระเบิดได้อ่ะ
พี่ระเบิด3ลูกนั้น พี่แข่งได้
อะไร
นั่นอีกลูก
แบบนี้ป่ะมันมีลูกเดียวมีลูกเดียว
อันนี้ดอลลาร์อันนี้ลาร์อันนี้ลาร์
เอาไปอีก2
เปิร์ mark 1
อ๋อครับ
เขาจอดได้วะ เติมตัดร้อย
ตัดล้อเขาได้ปะ
ไม่ได้ ต่ำไป
เขาอยู่ขอบ
ที่กูอยู่มันต่ำไป
เขาไม่ทิ่มหรอกเขาหน้าแปะ
ข้างบนขึ้นมาแตะแล้วนะใช่เขาไม่ทิมเขาไม่ทิมอยู่แล้ว เขาแปะแต่เขาต้องโดดนะถ้าเขาแปะยานเขาต้อง
เขาลง
นันพี่ไม่ได้โฟกัสแล้วนะนัน
โหดไปเล่นต่ำไป
ได้
พี่ไม่ได้โฟกัส
ต้องโฟกัสแล้วพี่
ขับออกไปเล่นห้องน้ำแล้ว 3K ที่ 3K จอดห้องน้ำนี้มาร์ค4ตัวหนึ่ง
โอเครู้เรื่อง
เหลือไม่ครบ
พยายามโฟกัสเล่นข้างบนหน่อย
โอเคยังไม่ตาย
โอเคตองเคยิงอยู่นั่นน่ะ
น้อง กลับเฮ้ย
พี่ต้องอยู่นู่นพี่ต้องอยู่นู่น
ตองเคคนท้ายมั้ง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วสังเกตตายแล้ว
เหลือตองเค
เหลือตองเคขวาสุด
แล้วก็เหลือบ้านเพิ่ม
mark 1 เคลียร์แล้วนะ
ยังไม่ตายเลย
เปิมกับ8บิตอะ เขาได้ครบแล้ว
AG หมดยัง
เรา 4 5 AG หมดแล้ว
เอจีของเรา
นี่มึงฟังกู
MG เหลือกี่คนไหน MG เหลือกี่คนอ่ะ
หมดแล้ว MG เหรอ MG เหลือคนเดียวน่าจะคนเดียว
ที่เหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ตัวเดียวถูกปะ
ไม่ตัวเดียวก็2ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อาจจะ
ตีสองตีสองตีสองไว้ก่อน
2 แต่ไม่เกิน 2ไม่เกิน 2นี่คนเหลือแค่กราฟเขียวพี่แล้วเว้ย
ตีสองไว้ก่อน
รับ
ชัวร์แล้ว 100% ชัวร์แล้ว
ดิ เราสี่ ตัดไปเหลืออะไร
เรา4 ตองเครวม5
ห้าละ
หาย7อ่ะ7ก็คือบ้านเปิมอ่ะ
ต รงซ้ายตรง mark โยงอ่ะอีกหนึ่งน่าจะอีกหนึ่ง
เราสี่เติมสี่ 8ละ
แปด
ตองเค9อีก3คนน่าจะ8บิตป่ะพี่ไม่แน่ใจ
ตรงเนี้ย mark อ่ะตรง mark อ่ะยังอยู่
โอเคเดี๋ยวเรามึงฟังกูเรา teaming กับตองเคเว้ยเดี๋ยวค่อยปิดตองเคตัวสุดท้าย
เราสวย
โอเคโอเค
รับข้างหน้าให้แน่นๆเลย
เขาคนละขอบ
รับข้างหน้าแน่นๆเลยแมนพี่ต้องเล่นดาวเทียมว่ะแมน
เข้าใจเข้าใจ
พี่เล่นดาวเทียมนี้ให้แมน
เห็นหัวแล้วเห็นหัวมันไล่หัวมันแล้วอยู่แถวนี้
ได้เลย
เฮ้ยขอรับแน่นๆนะเว้ย
ใช่ไหมชอบลงข้างบนเหรอวะ
เข้าใจเข้าใจ
ถ้าเรารับได้เราแชมป์เลย
ไอ้นั่นฉีกออกไปแปะมาร์คนั้นปะไม่บนเขาอ่ะ รอก่อนรอวงบีบหน่อยแล้วค่อยดีปะ
ก็ผมรู้สึกว่า MG มัน2ตัว MG 2ตัว
MG 2เหรออ๋อโอเคงั้นก็เหลือเอสเหลือเอสกับตองเค
MG 2
เนี่ยเขาก่อน
โอเค พี่ไปจอดรถไว้ข้างหลังบ้านก็ได้นะจอดไว้หลังบ้านก็ได้นะ
M ครบแล้วครบแล้วบนเขาสองบนเขาสองบ้านสี่ MG อีกสองน่าจะครบแล้วถ้าผมนับเช็คผิดไม่ผิดอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อยู่ไหนอยู่ไหนนะ
แต่พี่เข้าพร้อมวงให้
เขาจอดใต้เนิน
เขาเล่นตรงไหนอ่ะเขาเล่นตรง3ไม่ได้ใช่ไหม เมจิกอ่ะเขาต้องเล่นตรงนี้ป่ะเขาต้องเล่นตรง mark 4ดิ
เขาต้องเล่นแถวๆเนี้ยเขาพิงได้มันมีนี่ไว้พี่เชื่อโคตรอยากปีนหลังคาเลยแต่มันเปิดมา
เออ เข้าใจ
ต้องรอก่อน
เดี๋ยวเตรียม TMG เลย
ไม่บนเขาไปละบนเขาไปแล้วหนักมาก
เห็นแล้วพี่แมน
รอข้างหน้าสุดเรียบร้อยเตรียม TMG เลย
เราเตรียมจีอะไร ห้องน้ำอาจจะมีตัวหนึ่งนะห้องน้ำมานั่นน่ะเห็นป่ะมาสามห้องน้ำขวา
ตายแล้วตายแล้วมัน
แล้วไม่จะออกมามันมา
กลับมานะ
มาใต้หลัง
เอาไหนเอาไหนแล้วรับไหนพี่โป๊กเอาเลยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เลย
เข้าใจเข้าใจ
พี่พกเราตกพี่พกเราตกพี่พกเราตกพี่พกยิงหลังฟรีพี่
อยู่ไหน
ใต้บ้านเรา ครับ
ตายหมดตายหมดตายหมด
สวยพี่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่
เอาหมดป่ะสวยสวย
มึงฟังกูรอเตรียมใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวเผื่อ
นั้นแหละ
TMG เลย
ออกไปตีไปเอ็มจี
เปิดมีตัวค้ำป่ะเปิดมีตัวค้ำป่ะ
นะครับชีออกนะนะครับชีออกนะ
เปิดเหมือนมีตัวค้ำอยู่
เฮ้ยเขาเกมมากัน
โอเค MG น็อก MG น็อกจังหวะเนี้ยรักไกลหน่อย
ออกมาออกมานะ
ขึ้นตลาดเลยดิ
ขึ้นกระดาษคนนึงผมเอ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 ง
ขึ้นตลาดคนนึงเลยผมก่อนเนาะ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นั้นใจเย็น
โอเคงั้นถอยก่อน
มีตัวค้ำมีตัวค้ำของเปิมอยู่
4-3 4-3 ใจเย็น
4-3 4-3 เองไม่ต้องรีบต้องรีบมาก
4-3 ใช่ใช่ฆ่าตัวค้ำฆ่าตัวค้ำมัน
เราฆ่าตัวบ้านฆ่าตัวบ้านฆ่าตัวบ้านก่อน
ฆ่าตัวค้ำมันฆ่าตัวค้ำมัน
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่บ้านไง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่ออกไม่ออก
เจ็บสวย
สวย
เฮ้ยขวาขวาขึ้นมาขวาขึ้นมาตัวนะ
แมนลงต่ำมาแมนลงต่ำมาใจเย็น
มารีบมารีบมารีบนั่นเลยเดี๋ยว
พี่ค้ำอยู่
พี่ค้ำหน่อยคนนึง
พี่โบ๊ทมาเล่นนะ
แมนพี่เล่นซ้าย ดูซ้ายให้อยู่
เอาหน่อยเอาลังขาพี่แมน
อย่าเพิ่ง
นานคันไปเรื่อย
เอาไว้ชุบได้หรอ
แต่เอ้ยปีนไม่ได้วะ
พี่ค้ำได้บ้านสองคนอ่ะ
ได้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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วทำแล้วทำได้ทำได้ทำได้
พี่แมนชุบได้เอาเซฟได้ เอาเซฟได้
แมนชุบไม่ต้องสโมกโอเค
ค้ำขวาไกลได้ใช่ไหมพี่ปื้มเล็กหน่อย
ทำได้ทำได้
ตัวคำ ตลาดใช่ไหม
ทำตายแล้ว
ใช่ตายแล้วเหลือแค่ 2 คน
เอาค้ำดาวแล้ว พี่แมนเบรกกันหน่อยเบรกกันหน่อยลูกนึงเบรกกัน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปั๊มยาไป ร
อยู่ตรงนี้อยู่ตรง
หน่อยลูกนึง
mark อยู่ตรง mark อยู่ตรง mark
อสู้วงหน้าฟังกูรอสู้วงหน้า
โยชิจ้าโมเมนต์ระวังโยชิรักไก่รักไก่
โอเคใช่ใช่
mark หนึ่งระวังด้วย
ดูซ้ายอยู่ปื้มดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ไม่ต้องห่วงซ้าย
ความยาวครับ
เอาเปิมนักวงตัวเดียวปิดกันรวมปิดกันรวมปิดกันรอ
มาเลยหน่อย ไปมันจะนะสวย
รอเราไปกันเราไปสี่คน
เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์
โอเค
เราไปสี่คนเลย
มาหาตำแหน่งเลย
พี่ขับรถฉีดคนหนึ่งแล้วปะขับรถฉีดคนหนึ่งแล้วปะเออ
ได้
ฉันเอง
นั่นเบรกให้พี่เดินนี่นั่นเบรกให้นั่นเบรกให้
ได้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 
พี่เดินนะพี่เดินนะแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
ได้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 
มาเดินสามเดินสามเดินสาม
แมนพี่มาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเดินเลยเดินเลยนั่นเบรกให้
มันใช่ไหมนั้น
ไป
ไว้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปแล้ว เฮ้ยกดเยี่ยนี่แม่งอึดอัดชิบหายเลย
ต้องสักประมาณนี้
เออไอ้กฎแค่นี้มันน่าอึดอัดจริงเว้ย
สัตว์ ห่วย